สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมาประชาสัมพันธ์นะคะกฐินสามัคคีค่ะ ปีมะโรงนี่กฐินสามัคคีนี้จัดที่วัดนาคปรกนะคะภาษีเจริญ ที่ภาษีเจริญนะคะ จะมีวัดดังๆอยู่2วัดนะคะ อันนี้คือแอดมินขอมารีวิวกฐินของวัดนาคปรกกันนะคะ ซึ่งเขาเพิ่งจัดผ่านไปไม่นานค่ะ วันที่ 19 ตุลาคม 2567 นี้เอง ตอน 9:39 น.นะคะ ซึ่งแอดมินนะคะได้มีโชคดีมากก็คือแอดมินไปร่วมที่งานวันนั้นพอดีเลยค่ะ แต่ตอนเช้า อันนี้ค่ะ ถ้าสมทบทุนกองละ 159 บาทนะคะ ก็จะมีเป็นทำเป็นเหรียญพระที่ระลึกด้วยค่ะ เดี๋ยวอันนี้แอดมินเอามาดูรีวิวกันทีหลังนะคะ เรามาดูข้อมูลกันก่อนนะคะ ซึ่งครั้งนี้ค่ะวัดนาคปรกอะค่ะ จะมีการสร้างเสาหลักปักค้ำพระใหญ่ทั้งหมด 38 ต้นนะคะ ซึ่งจะสร้างอะค่ะเป็นองค์เทพ5พระองค์นะคะ และต้องการเสาที่เป็นเสาใหญ่ทั้งหมด 38 ต้น แล้วความสูงขององค์เทพอะค่ะ จะคือสูงถึง 29 เมตรเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีเป็นนาคปรกค่ะ เป็นพญานาคปรก องค์ทวยเทพอยู่ข้างบนค่ะ เขาบอกว่าบุญเป็นบุญในมงคลนะคะ 38 ประการ โดยที่เสาอะค่ะ ต้นละ 100,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีกำลังทรัพย์แอดมินนะคะ ชอบมากเลยนะคะในการทำอะไรพวกนี้ก็จะมีการแบบได้ทำการสลักชื่อและได้เก็บเอาไว้ให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเสา 38 ประการเนี่ยค่ะ 38 ต้นเนี่ยค่ะ จะรองรับพระนาคปรกทั้งหมด 5 พระองค์นะคะ และจะได้จารึกชื่อไว้เป็นบุญรองรับฐานชีวิตให้มั่นคงร่ำรวยด้วยนะคะ นี่ แต่ถ้าเกิดว่าตอนที่แอดมินไปค่ะ เข้าใจว่าเสาอะไม่แน่ใจว่าครบทุก 38 ต้นหรือยังค่ะ มีเจ้าภาพหมดแล้ว ถ้าท่านไหนสนใจแอดมินแนะนำให้ไปสอบถามนะคะ เพราะว่านานๆทีวัดนาคปรกจะมีการทำแบบยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจร่วมทำบุญนะคะ เท่าไหร่ก็ได้นะคะ ก็จะเป็นที่ธนาคารกสิกรเนี่ยค่ะ เลขบัญชีนี้ได้เลย ซึ่งเป็นที่บัญชีวัดนาคปรกเลยนะคะ แล้วก็ของวัดนาคปรกอะค่ะ เขาจะเป็นวัดที่ลงทะเบียนตัวภาษีค่ะ ก็คือถ้าใครทำบุญก็คือสามารถนำเงินยอดก้อนนี้ค่ะ ไปลดหย่อนภาษีในหมวดของการทำบุญได้นะคะ ร่วมบริจาคค่ะ นี่ แล้วก็ถ้าใครสามารถติดตามนะคะที่เว็บเฟซบุ๊กนะคะ วัดนาคปรกนะคะ นี่ หรือจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ไปสอบถามได้นะคะ กับพระอาจารย์มังกรค่ะ แล้วก็สำนักงานกลางนะคะ ของวัดนาคปรกก็มีนะคะ หรือจะเป็นเว็บไซต์ของวัดเลยก็ได้นะคะ มาหาข้อมูลเพิ่มเติมกันค่ะ มา นี่คือ detail นะคะ สิ่งที่จะสร้างนะคะ เป็นพระนาคปรก 5 พระองค์นะคะ พุทธรูปปางนาคปรก 5 พระองค์ที่มีความสูงถึง 29 เมตรนะคะ ซึ่งจะทำการสร้างประดิษฐานไว้ที่สวน บุดดาการ์เด้นนะคะ นี่ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ ประธานเจ้าภาพทอดกฐินนะคะ นี่คือน่าจะเป็นเจ้าภาพใหญ่เลยค่ะ ส่วนด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นพระราชวชิรยธรรมวิเทศนะคะ เป็นประธานสหภาพนะคะ พระธรรมทูตไทยในโอเชียเนียนะคะ เจ้าคณะแขวงปากคลองภาษีเจริญ เป็นเจ้าอาวาสวัดนาคปรกนะคะ ซึ่งในงานนะคะท่านเจ้าอาวาสนะคะ ก็ได้ทำการมาเป็นประธานพิธี แล้วก็ได้สวดมนต์อวยพรนะคะ ให้กับศิษยานุศิษย์ทุกคนที่ไปร่วมงานเมื่อวานด้วยวันที่ 19 นี่ด้วยค่ะ แล้วก็ทางแอดมินนะคะ โชคดีมากเลย แอดมินได้ไปรับพระนะคะ รูปองค์นี้เลย กับมือของท่านเองเลยนะคะ รู้สึกเป็นสิริมงคลมากเลยค่ะ นี่คือเป็น list ของเจ้าภาพนะคะ ซึ่งในการที่จะร่วมทำบุญนะคะ ก็จะมี 1 ก่อน สมทบกองทุนสร้างพระใหญ่กองละ 159 บาทนะคะ 2 ค่ะ คือพระจีวร 1,000 บาทค่ะ หรือจะเป็นไทยธรรมนะคะ 300 บาทนะคะ หรือจริงๆอะค่ะ ก็แล้วแต่กำลังศรัทธาได้เลย อันนี้คือเป็นจำลองนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะสร้างก็คือจะเป็น 5 พระองค์นะคะ พระนาคปรก 5 พระองค์ใหญ่มากๆ สูงถึง 29 เมตรเลยนะคะ นี่ อันนี้คือเสาข้างในที่เป็นเสาคอยค้ำจุนไว้อยู่นะคะ โอเคค่ะ หลังจากฟังรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว แอดมินแนะนำให้เรามาดูของที่ระลึกกันดีกว่าค่ะ อันนี้เป็นสมเด็จพุทธซ้อนนะคะ จตุรนาคค่ะ รุ่นพระของขวัญค่ะ ชื่อรุ่นนี้ก็คือเพราะมากเลยนะคะ เป็นของขวัญที่สมนาคุณนะคะ กับศิษยานุศิษย์ที่มาร่วมทำกองกฐินในครั้งนี้ด้วยนะคะ อันนี้ค่ะเป็นวัดนาคปรกในกรุงเทพนะคะ ซึ่งอันนี้ค่ะเขามีเลขเอาไว้อยู่ว่าเป็น 1567 อันนี้แอดมินเข้าใจว่าน่าจะเป็นรุ่นของพระนะคะ รุ่นพระของขวัญ ก็จะเป็นกล่องแล้วก็ แต่รอบนี้ค่ะจะเป็นกล่องกระดาษนะคะ แต่แอดมินก็ไม่ค่อยได้เห็นกล่องกระดาษเหมือนกันค่ะ แล้วเขาก็จะซีลพลาสติกมาให้อะค่ะ นี่ เรามาแกะกันเลยดีกว่า อันซีลกันตรงนี้เลยเห็นชัดๆว่าเป็นของแท้แน่นอน ดูข้างหลังก่อนนะคะ ข้างหลังนะคะจะบอกว่าจำนวนการจัดสร้างนะคะ ก็จะเป็นเนื้อดินหลวงพ่อโตนะคะ ทั้งหมด 7,000 องค์ เนื้อเกสรผสมเกศาหลวงพ่อเศรษฐีนะคะ แล้วมีตะกรุดเงินด้วย 1,000 องค์ เนื้อสมเด็จผสมเกศาหลวงพ่อเศรษฐีนะคะ ตะกรุดทองแดงนะคะ 1,000 องค์ เนื้อผงผสมเกศาหลวงพ่อเศรษฐีนะคะ ตะกรุดทองทิพย์นะคะ 1,000 องค์ ทุกองค์นะคะ ผสมมวลสารเก่าของวัดนาคปรกทุกองค์เลยนะคะแอดมินขอเปิดดูนะ โอ้ เป็นอย่างนี้นี่เอง เป็นการรูดขึ้นมาค่ะ นี่ โอ้มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ นี่มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ นี่นะดูกัน รุ่น พระของขวัญนะคะ เดี๋ยวแอดมินขอเปิดกล้องกันค่ะ เดี๋ยวมาซูมกันดีกว่า ว่า มีรายละเอียดอะไรบ้างนะคะ โอ้ มีเม็ดผงเต็มไปหมดเลยค่ะ ผงสีดำเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นมวลสาร ของวัดเดิมนะคะ โอ้แล้วก็มีกลิ่นหอม เป็นที่กลิ่นหอมแบบเหมือนเป็น เกสรดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ ก็จะเป็นพระพุทธรูปอยู่2องค์นะคะ องค์ใหญ่กับองค์เล็ก แล้วก็มี นาคอะค่ะ พญานาค ปกคลุมนะคะอยู่นี่ แล้วก็มาดูข้างหลังกันดีกว่าค่ะ ข้างหลังเขามีอะไรไหมเอ่ย ข้างหลังค่ะ ก็เหมือนกัน ก็จะเป็นเนื้อผงแบบเดียวกันเลย แล้วก็จะมีการลงยันต์อะไรให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ข้างล่างค่ะ จะบอกว่าเป็นวัดนาคปรกค่ะ อุ๊ย มีเลขด้วยค่ะตรงนี้ ดูขอบๆกันนะคะ ขอบๆค่ะ อันนี้จะมีการ สลักคำว่าวนปนะคะ 861 ค่ะ ข้างล่างของตัวพระนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นการ น่าจะเป็นการสแตมป์เป็นโค้ดของทางวัดนะคะ อันนี้แอดมิน ถ้าใครมีความรู้บอกแอดมินด้วยนะคะ พอดีแอดมินพยายามส่องแล้วยังอาจจะ นาคปรก น่าจะคำว่าคำหลังน่าจะเป็นคำว่าปรก วัดนาคปรกนะคะ คิดว่า แต่ถ้าหากว่าผิดอะไรสามารถ คอมเมนต์ช่วยกันได้เลยนะคะ นี่ สวยงามมากเลยค่ะ แอดมินว่าพิมพ์เขาชัดมากเลยค่ะ ถ้าใครติดตามแอดมินอยู่แล้วอยากจะมาเสี่ยงโชคด้วยกันนะคะ 861 นะคะทุกคน อันนี้ โอเค รุ่นสวยงามค่ะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยู่แถวบางแคภาษีเจริญหรืออยู่ฝั่งธนนะคะ แนะนำให้ไปวัดนี้กันนะคะ วันนี้มีจุดให้เที่ยวเยอะแยะมากมายเลยค่ะ โอเคค่ะ ถ้างั้นแอดมินไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ แอดมินเอาภาพบรรยากาศงานพิธีกฐินสามัคคีนะคะ พระใหญ่ 38 ต้นมาฝากกันนะคะ
วันนี้มางานกฐิน
เราทำ ไม่มอง
ของวัดนาคปรก
เพราะเรามองไม่เห็น
คนเยอะมากเลยค่ะ
พระเจ้าคุณสมเด็จวัด
นี่
โพกับเจ้าคุณวัด
ก็คือเขาเปิดตัว
เรา ที่สมเด็จวัด
อาคารนะคะที่
มาโลกกันมาขอแบบ
ปกติไม่ค่อยได้เปิดค่ะท่านก็คือทำการเทศนาอยู่
แต่ไม่มี ดีไม่ดีผมประชุมกันทำ
คนเยอะมากเลยค่ะ
ท่านได้กุศลผลนี้เถิด
กราบลาพระไตรพร้อมกัน ณ เวลานี้ 11:15 น.ยอดกฐินบริวารที่จะนำไปสร้างพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะโมพุทธายะได้ทั้งสิ้น 3 5 5 5 5 5 5 เจริญพร
สาธุ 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 สาธุ
555 บาท สาธุดังๆพร้อมกันตามครั้งให้เทวดา
สา
สาธุ สาธุ สาธุ